สวัสดีครับ วันนี้เพจที่ดินบ้านสวนผลไม้จันทบุรี พบกับทิเช่นเคยนะครับ เราพามาดูที่ดินจัดล็อตขายนะครับ เริ่มต้นที่ตารางวาละ1,400นะครับ มี1,400 1,500นะครับ แปลงนี้ ตำบลฉมัน อำเภอมะขามจันทบุรีนะครับ ติดถนนสาธารณะ เป็นทางคอนกรีตนะครับ กว้าง 8 เมตรนะครับ ระบบไฟฟ้าผ่านหน้าที่ดินเลยครับ แปลงนี้นะครับ สามารถออกทางหลักได้ 2 ทางนะครับ ก็เส้นทางด้านหน้าตรงนี้นะครับ จะออกตรงทุ่งด่านนะครับ ฉมันนะครับ มะขาม ส่วนด้านนี้นะครับ จะออกตรงวัดพญาล่างนะครับ มีเพื่อนบ้านเรือนเคียงครับ อากาศดีโปร่งครับ แปลงนี้นะครับก็เหมาะแก่การปลูกบ้านพักอาศัยนะครับ หากใครมองหาที่ดินในเมืองจันทร์นะครับ อยู่อำเภอมะขาม อยากจะปลูกบ้านพักอาศัยนะครับ เพียงตารางวาละ1,400เริ่มต้นนะครับ สนใจติดต่อมาได้นะครับที่เพจที่ดินบ้านสวนผลไม้จันทบุรีนะครับ หรือคลิกที่ลิงก์ด้านล่างโพสต์นะครับ จะลงลิงก์ไว้ให้นะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0956689895 นะครับ ติดต่อมาได้นะครับที่ทินะครับผม แปลงนี้เริ่มต้นตารางวาละ 1,400 บาทนะครับ ที่ดินราคาเบานะครับ ตำบลฉมัน อำเภอมะขาม จังหวัดจันทบุรีนะครับ สนใจก็ทักมาได้นะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ